ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่า เช้านี้นะครับ ดักได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับโอ้ตรงนี้ไต่ขึ้นมาข้างบนนะครับ ครับดูครับ เข้านะครับ จะเข้าประมาณขนาดนี้นะครับต่อหลังนะครับลูกค้า จะเข้าไม่เยอะนะครับ แต่เราเน้นจำนวนนะฮะ อย่างเช่นนะครับ หนึ่งหลังนะครับเข้าอยู่ประมาณห้าสิบตัวนะครับ สิบหลังก็ห้าร้อยนะครับห้าร้อยตัวนะครับแล้วก็ ยี่สิบหลังนะครับเราจะได้กุ้งประมาณ หนึ่งพัน ตัวต่อวันนะฮะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เยอะนะฮะ มีทั้งปูนะครับทั้งกุ้งนะฮะเยอะแยะนะฮะ สังเกตดูวิธีการวาง มุ้งของหนุ่มเกษตรนะครับว่า เราจะวางแบบ ไม่ให้กุ้งนะครับถูกทับนะฮะ ดูแขวนแบบนี้นะครับก็พลาด ใช้ตรง บนของมุ้งนะครับวางสลับกันนะครับแล้วก็ให้ กระเปาะนะครับถุง ครับแขวนอยู่แบบนี้นะฮะ นะครับ กุ้งก็จะไม่ทับกันนะครับเพื่อ ลดการตายของกุ้งนะครับความบอบช้ำนะครับ เราถึงจะนำกุ้ง พวกนี้นะครับไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับไม่งั้นถ้าซื้อกุ้งที่ เราไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับหรือถูกอวนลากอะไรต่างๆนานานะครับกุ้งอาจจะถูกทับถมนะครับในกระมังหรือว่าการเก็บรักษากุ้งไม่ดีนะครับอาจจะทำให้กุ้งช้ำนะครับ พอไปถึงมือลูกค้าอาจจะตายได้นะฮะ มาดูวิธีการง่ายๆนะครับการนำกุ้งออกจากกระชังนะครับก็ ดึงเชือกออกนะฮะ นะครับกางให้พอประมาณตรงนี้นะครับใช้มือจับนะครับ ใช้มือจับประคองกุ้งนะครับ ด้านล่างครับ ทำเป็นกระเป๋อแบบนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเห็นไหมครับว่ามีรูอยู่นะครับรูที่กุ้งเข้านะครับปกตินะครับเราจะไม่ใช้ซิปนะครับเพราะมันช้าไปนะฮะ ก็ นำมือทำมือแบบนี้นะครับ จับกุ้งมานะครับ ลอดออกที่เดิมนะครับ ออกที่เดิมนะครับ ลอดออกที่เดิมนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ เทใส่กระชังครับ นะครับ นะครับ นี้นะครับ สองนะครับ สาม ก็เทคนิคแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำชำนาญนะครับ จะไวมากเลยนะครับ จับตรงตูดนะครับ กระดกลง รู้ครับ โอ้ มีปูครับ เยอะเลยนะครับ ยังไม่ออกนะครับ ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวมันหนีบนะครับ ครับ จะไวมากนะครับ จับกลางนิดๆนะครับ ประมาณนี้ครับ จับกุ้ง โอเค โอ้นี่ปลาไหลนะฮะ ปลาไหลกับหอยนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้ประหยัดมันพอ กลาง ค่ะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆที่เราจะนำมาแบ่งปันกันในเช้านี้นะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับที่ ไปจับกุ้งฝอยนะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับ หัดจับนะครับ ก็ สามารถ เลียนแบบได้นะครับ ไม่หวงนะครับ ก็แบบนี้นะครับ จับ ออกรูเดิมนะครับ พลิกออกนะครับ ได้กุ้งมานะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ ขอฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับช่อง สองที สันกำแพงด้วยนะครับ หนุ่มเกษตรจะนำเรื่องราวดีๆนะครับ มานำเสนอให้กับลูกค้า ต่อไปนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ กุ้งที่เรา นำออกนะครับ มาเทใส่กระชังไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะ พาไปถึงถังพักนะครับ ว่าหนุ่มเกษตรมีวิธี พักกุ้งยังไงนะครับ ไม่ให้กุ้งตายนะครับ สามารถอยู่ได้เป็น สามสี่ วันนะฮะ ครับหลังจากที่ได้กุ้งมานะฮะก็ นำมาเทใส่กระชังสีฟ้าไว้นะครับ บางตัวก็ตายนะครับ บางตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ พอเสร็จนะครับจาก วิธีการตรงนี้นะครับ เราก็จะมา เข้าสู่อีกวิธีการหนึ่งนะครับ คือนำกุ้งจากในกระชังนะครับ ไปล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็เก็บใส่ถัง นะครับ ส่วนถังนะครับ ถังของหนุ่มเกษตรนะครับ จะใช้ถัง น้ำแข็งนะครับ ทั่วไปนะครับ เปิดออกไซนะครับ เปิดออกไซก็จะมีกุ้งอยู่ข้างในนะ ข้อดีของถังตัวนี้นะครับ คือเขาจะเก็บอุณหภูมิได้ ดีนะครับ ก็คือ ตอนที่อากาศร้อนนะครับ เขาก็จะไม่ร้อนตามนะครับ ปกติแล้วนะครับ กุ้งจะชอบน้ำเย็นมากนะครับ สังเกตดูที่ว่าอ่า หัวลมนะครับ หรือว่าออกซิเจนของเรานะครับ เอาไปปล่อยเทไว้ ข้างในถังนะครับ แล้วก็ลองจับน้ำดู รู้สึกว่าอ่าอากาศนะครับ กับน้ำนะครับ จะสัมผัสกันแล้วก็ทำให้น้ำนะครับ เย็นขึ้น สามถังครับ ใช้ระบบเดียวกันนะฮะ นี่ครับ ดูครับกุ้งแบบเกาะขอบๆข้างๆนะครับ เต็มนะครับ ก็ไม่ตายนะครับ วิธีนี้นะครับ หนุ่มเกษตรก็ไม่ได้ห่วงนะครับ ก็นำไปดัดแปลงแล้วก็ นำไปประยุกต์ใช้กับบ่อกุ้งนะครับ พักกุ้งของตัวเองได้นะครับ ส่วนปั๊มลมนะครับ ส่วนปั๊มลมหนุ่มเกษตรใช้ตัวนี้นะฮะ เป็น ปั๊มลม เอ พี หกสิบ นะครับ ตัวนี้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อ ความแรงของออกนะครับ บุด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  ครับ นะครับ จบคลิปนี้ก็หนุ่มเกษตรก็จะ ขอตัวไปเก็บกุ้งลงกระชังก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อหนุ่มเกษตรจะมีคลิปดีๆอะไรมาลงนะครับ จะได้ทันแล้วก็จะได้คลิกดูกันได้ไวๆนะครับเนาะ ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เรา เทกุ้งเสร็จนะครับ จะลองยกให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นไซส์ของพ่อแม่พันธุ์นะครับ เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าในวันอังคารนะฮะ ครับ กุ้งจะแข็งแรงมากนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปคัดแยกนะครับ เอากุ้งตายออกนะครับ แล้วก็เหลือกุ้งที่แข็งแรงนะครับ ปล่อยไว้นะครับ นะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการคัดแยกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราจะสังเกตดูนะครับว่ากุ้งตัวที่แข็งแรงนะครับ เขาจะขึ้นมาเกาะอยู่ตามบนขอบของ ภาชนะนะฮะ เราจะใช้ ตะแกรงตัวนี้นะครับ ตักล่อนเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆนะครับ ที่เกาะอยู่ด้านบนนะครับ มาเทใส่ถังพักอีกถังหนึ่งนะครับ ซึ่งกุ้งถังนี้นะครับ ซึ่งเป็นกุ้งที่แข็งแรงนะครับ จะ เราจะไม่ได้ตัวตายครับ เพราะว่ากุ้งที่ตายนะครับ มันจะลงไปกองอยู่ที่ก้นบ่อนะครับ แล้วส่วนกุ้งที่แข็งแรงนะครับ เขาจะเกาะอยู่ตามขอบนะครับ แล้วก็ช้อนครับ นี้ครับ ครับ เทใส่นะครับ นะครับ ก็วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ท่านไหนนะครับที่อยากจะนำเทคนิคนี้นะครับ ไปใช้กับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งของตัวเองนะครับ ที่จะนำไปเพาะขยายพันธุ์หรือว่านำไป จำหน่ายนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ